สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Hero นะคะ เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero ค่ะ และวันนี้ทุกคนก็อยู่กับปอยอีกครั้งนะคะ ในช่วงของ Podcast ค่ะสำหรับ Podcast ของวันนี้นะคะปอยก็เอาบทความดีๆของดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากรมาฝากเพื่อนๆอีกแล้ว วันนี้นะคะมาในหัวข้อของการเอาตัวรอดในตลาดหุ้นค่ะ เรามาดูว่าดร.นิเวศน์มองว่าคนที่สามารถเอาตัวรอดในตลาดหุ้นได้เนี่ยคุณสมบัติที่สำคัญของคนประเภทนี้จะต้องเป็นยังไงนะคะ ไปฟังกันเลย บทความนี้นะคะดร.บอกว่าคนที่เป็น VI ในความคิดของดร.เนี่ยดร.คิดว่าน่าจะมีคุณสมบัติที่สำคัญมากๆที่สุดอย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือเขาเป็นคนที่สามารถเอาตัวรอดได้ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก อย่างเช่นในเรื่องของการลงทุนในปัจจุบันนะคะ ถ้าใครที่พอร์ตลงทุนโดยรวมขาดทุนหรือว่าเสียหายไม่เกิน 20-25% และไม่ได้ทำให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปมาก ก็ต้องถือว่ายังเป็น Survivor หรือว่าสามารถเอาตัวรอดได้ เหตุผลนะคะก็เพราะเศรษฐกิจไทยตกอยู่ในช่วงภาวะวิกฤตนะคะ ตลาดหุ้นเองก็เคยตกลงมาหนักกว่า 30% ในช่วงแรกนะคะ และแม้แต่ในช่วงล่าสุดก็ยังตกลงมามากกว่า 20% จากต้นปี ยังไงก็ตามนะคะ นี่ไม่ได้เป็นเครื่องรับประกันนะว่าคนคนนั้นเนี่ยจะยังอยู่รอดได้ไปถึงสิ้นปี หรือว่าในอนาคตข้างหน้าสำหรับวิกฤตรอบนี้นะคะ เพราะว่ามันยังไม่จบไงคะ วิกฤตรอบนี้มันยังไม่จบค่ะ แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่ามันจะจบตอนไหน และดัชนีตลาดหุ้นไทยเองก็ยังไม่ได้ฟื้นตัวแล้วก็กลับทิศไปแน่นอนแล้ว อย่างที่อาจจะเกิดขึ้นในตลาดหุ้นที่ก้าวหน้ากว่า อย่างสหรัฐหรือว่าจีน หรือตลาดหุ้นที่ด้อยกว่าอย่างตลาดหุ้นเวียดนามค่ะดังนั้นค่ะ ในความคิดของดร.นิเวศน์เนี่ยคำว่า survivor หรือว่าคนที่สามารถเอาตัวรอดได้ในเรื่องของการลงทุนนั้น จึงเป็นเรื่องระยะยาวค่ะ ที่คนคนหนึ่งเนี่ยวางแผนการลงทุนเพื่อสร้างความมั่งคั่ง หรือความมั่นคงทางการเงินแทบจะตลอดชีวิต โดยที่แผนของคนคนนั้นนะคะ จะต้องประกอบไปด้วยกลยุทธ์ หรือว่าแนวทางหลักๆ3ประการ อย่างที่ดร.เคยพูดเปรียบเปรยเสมอมาว่าเหมือนกับแก้ว3ประการค่ะ หรือว่าตะเกียง3ดวง โดยที่แก้วดวงแรกก็คือการหาเงินมาลงทุนค่ะ ซึ่งก็มักจะมาจากการทำงานแล้วก็เก็บออมมาลงทุน แก้วดวงที่2ก็คือการลงทุนอย่างถูกต้องและชาญฉลาด ที่จะสร้างผลตอบแทนทบต้นที่สูงต่อเนื่องยาวนานนะคะ และก็แก้วดวงสุดท้ายก็คือการลงทุนด้วยระยะเวลาที่ยาวนานที่สุดนะคะ ทั้ง3เรื่องนั้นนะคะ ถ้าทำได้ดีก็คือแก้วทุกดวงต่างก็สุกสว่างก็คือมีเงินมาลงทุนเพิ่มมากขึ้น ได้รับผลตอบแทนการลงทุนสูงขึ้น และลงทุนต่อเนื่องยาวนานไปเรื่อยๆ เราก็มักจะมีความมั่งคั่งหรืออย่างน้อยความมั่งคั่งในชีวิตทางด้านการเงินนะคะ แต่ถ้าหากว่าแก้วทุกดวงต่างก็ริบหรี่อนาคตทางการเงินก็ไม่สดใสนั่นเองค่ะ และแน่นอนค่ะทุกคนว่าในช่วงระยะเวลาระหว่างการเดินทางหรือว่าการสร้างและสะสมความมั่งคั่งเนี่ยทุกคนต่างก็ต้องประสบกับอุปสรรคที่เกิดขึ้น เช่นเดียวกับความสำเร็จที่ตามมาจากความพยายามและความตั้งใจของเรา พูดง่ายๆนะคะก็คือพอร์ตลงทุนของเราก็มักจะมีขึ้นแล้วก็มีลงค่ะ และถ้าเราลงทุนด้วยหลักและวิธีการที่ดีมากกว่าที่แย่ มันก็มักจะค่อยๆเติบโตขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเวลาผ่านไปมากพอ ก็มักจะเห็นถึงความสำเร็จของการลงทุน เช่น มีเงิน 1 ล้านบาทแล้ว บางคนก็อาจจะมี 10 ล้านบาทแล้ว บางคนอาจจะคิดว่าตนเองมีอิสรภาพทางการเงินแล้วด้วยซ้ำนะคะ บางคนเป็นเศรษฐี100 ล้านแล้ว และจะมีบางคนนะคะที่เป็นเศรษฐีพันล้านหรือมากกว่านั้น สถานะใหม่แบบนี้นะคะ อาจจะไม่สามารถยืนอยู่ได้ถ้าพอร์ตถูกกระทบแรงจนเสียหายหนักนะ ส่วนใหญ่นะคะมาจากสถานการณ์ที่เลวร้ายจนเป็นวิกฤต และถ้ามันไม่สามารถฟื้นกลับมาได้อีกเลย นั่นก็คือเราจะไม่สามารถ survive หรือว่าเอาตัวไม่รอด ความสำเร็จที่ได้มากลายเป็นภาพลวงตานั่นเองค่ะ ซึ่งดร.ก็ได้ยกตัวอย่างนะคะ ประวัติศาสตร์ของนักลงทุนระดับเซียนของโลก คนที่ดังที่สุดและครั้งหนึ่งในชีวิตแทบจะรวยที่สุดในโลกคนหนึ่งก็คือเจสซี่ ลิเวอร์มอร์นะคะ ซึ่งในช่วงชีวิตของเขานะคะ เขาล้มแล้วก็ลุกมาหลายครั้ง ถ้าจะเรียกการล้มแล้วกลับมาได้ทุกครั้งว่าเป็นการ survivor เขาก็เป็นนักเอาตัวรอดที่น่าทึ่งมากนะคะ เพราะว่าแทบทุกครั้งที่ประสบกับวิกฤตเนี่ย เขาก็แทบจะหมดตัว แต่เขาก็จะสามารถระดมเงินมาเล่นใหม่เสมอจนเอาความมั่งคั่งกลับคืนมาได้ กลับคืนสถานะเซียนหรือว่าเจ้าพ่อได้ทุกครั้ง ยังไงก็ตามนะคะ ในที่สุดเขาก็ไม่รอดค่ะ ความมั่งคั่งสูญสลายหมด และต้องฆ่าตัวตายในวาระสุดท้ายค่ะ จากการศึกษาดูวิธีการลงทุนของเขานะคะ ดร.บอกว่าเขาไม่ได้วางแผนหรือกลยุทธ์รองรับกับสถานการณ์ที่เลวร้ายดีพอที่จะเป็นนักเอาตัวรอดได้เลย ทุกการเดิมพันของเขามักจะเป็นการเล่นหมดหน้าตัก ซึ่งนั่นนะคะเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาทำผลตอบแทนมหาศาล และทำให้เขาอยู่เหนือโลก แต่ก็มีความเสี่ยงแบบสูงสุด และนั่นก็คือจุดตายของเขานั่นเองค่ะนอกจากนั้นนะคะก็ยังมีเซียนหุ้น VI แนวไฮเทคคนหนึ่งก็คือบิล มิลเลอร์นะคะ อดีตผู้จัดการกองทุนเล็กมาสันที่โด่งดังมากๆเมื่อ 20-30 ปีก่อนค่ะ เคยทำผลตอบแทนการลงทุนที่ดีมากๆจากการเป็นนักลงทุน VI ที่บุกเบิก และเน้นการลงทุนในหุ้นไฮเทคในยุคแรกๆนะคะ แต่เมื่อหุ้นไฮเทคล่มสลายในช่วงปี 2000 ค่ะ ผลงานของเขาหลังจากนั้นก็ตกต่ำลงมา ชื่อเสียงของเขาที่หลายคนยังเรียกว่าเป็นนักลงทุนในตำนานเนี่ยตกต่ำลงไปมาก ทุกวันนี้แม้ว่าเขาจะยังรวยและยังบริหารกองทุนอยู่ในวัย 70 ปีนะคะ แล้วก็เป็นเซียนบิตคอยน์ด้วย แต่เมื่อเปรียบเทียบกับชื่อเสียงช่วงที่เขาโด่งดังที่สุด หรือเปรียบกับนักบริหารกองทุนอย่างปีเตอร์ลินช์นะคะ ที่ครั้งหนึ่งน่าจะมีฝีมือหรือชื่อเสียงพอๆกัน ก็ต้องบอกว่าห่างชั้นกันมาก พูดโดยสรุปนะคะก็คือบิลมิลเลอร์เนี่ยเขาไม่ใช่ survivor ค่ะ ดร.นิเวศนะคะบอกว่า ที่ยกตัวอย่างคนที่ไม่สามารถเอาตัวรอดได้ในระดับที่เป็นเซียนหรือผู้ยิ่งใหญ่ระดับโลกให้เห็นเนี่ยก็เพื่อเป็นอุทาหรณ์สำหรับนักลงทุนว่าแม้แต่เซียนนะคะก็ตายได้ค่ะไม่ต้องพูดถึงเซียนระดับประเทศอย่างของไทยนะคะซึ่งเท่าที่ดร.เคยได้สัมผัสน่ะหลายๆคนเนี่ยในช่วงเวลาหนึ่งย้อนหลังไปสัก 10-20 ปีดร.นิเวศบอกว่าเคยเห็นว่าเขาเคยทำผลงานระดับสุดยอดพอร์ตหรือความมั่งคั่งเพิ่มขึ้นเป็นเศรษฐีได้ในช่วงเวลาสั้นค่ะจับหุ้นตัวไหนตัวนั้นก็วิ่งติดจรวดเลยการเพิ่มขึ้นของมูลค่าพอร์ตนั้นเรียกว่า sky is not the limit นะคะหรือว่าเพิ่มขึ้นอย่างไม่มีขีดจำกัดนั่นเองทั้งๆที่เงินเริ่มต้นที่ใช้ในการลงทุนก็ไม่ได้มากนักนะคะยังไงก็ตามหลังจากนั้นนะคะเมื่อเกิดสถานการณ์เลวร้ายในตลาดและกระทบหุ้นที่ถืออยู่ความมั่งคั่งก็แทบจะหายวับไปกับตานะคะเขาไม่ใช่ The Survivor ค่ะชื่อเสียงในแวดวงของนักลงทุนหายไปจนคนรุ่นหลังแทบไม่รู้จักเลยนะคะ และแน่นอนค่ะว่าคนที่เป็น Survivor หรือว่าคนที่สามารถเอาตัวรอดได้นั้นนะคะดร.นิเวศคิดว่าเขาจะต้องคิดถึงเรื่องความเสี่ยงค่ะต้องคิดถึงเรื่องความเสี่ยงมากกว่าคนปกติแน่นอนว่าการที่คนที่ประสบความสำเร็จสูงหรือว่าสูงมากๆนั้นนะคะต่างก็เป็นคนที่กล้าเสี่ยงบางคนนะคะอย่างเจสซี่ ลิเวอร์มอร์นะคะกล้าเสี่ยงอย่างบ้าคลั่งนะคะความสำเร็จนั้นนะเจ้าตัวก็มักจะคิดว่าเป็นเพราะความสามารถหรือว่าฝีมือของตนเองประกอบกับความกล้าเสี่ยงในสิ่งที่เขาคิดว่าเป็น calculate risk หรือว่าเสี่ยงอย่างชาญฉลาดนะคะอย่างน้อยคนนะคะจะบอกว่าเป็นเรื่องของโชคดังนั้นนะคะคนที่ประสบความสำเร็จจากการลงทุนโดยทั่วไปเนี่ยจึงอาจจะไม่ได้คิดถึงเรื่องความเสี่ยงเท่าที่ควรและนั่นก็ทำให้ดร.เนี่ยคิดว่าพวกเขาจำนวนมากอาจจะไม่ใช่ The Survivor หรือว่าคนที่สามารถเอาตัวรอดได้จริงๆเพราะว่าคนที่สามารถเอาตัวรอดได้จริงๆนะคะเมื่อสถานะหรือความมั่งคั่งถึงระดับหนึ่งเขาก็จะพยายามรักษาสถานะนั้นไว้มากกว่าความต้องการที่จะสร้างความร่ำรวยหรือว่ามีสถานะสูงขึ้นดังนั้นนะคะกลยุทธ์การลงทุนก็จะเน้นความปลอดภัยมากขึ้นเขาคิดว่าเขาจะต้อง survive ในยามที่สถานการณ์เกิดเลวร้ายลงอย่างแรงนั่นเองค่ะซึ่งดร.นิเวศนะคะก็ได้ให้แนวทางลดความเสี่ยงที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือการกระจายความเสี่ยงนั่นเองค่ะก็คืออย่าถือหุ้นน้อยตัวเกินไปแล้วหุ้นตัวใหญ่ที่สุดที่ถือก็จะต้องไม่ใหญ่เกินกี่เปอร์เซ็นต์ของพอร์ตอย่างเช่นนะคะกรณีที่ดร.ถือว่าค่อนข้างสุดโต่งมากๆนะก็คือตัวเดียวเกิน 50% ของพอร์ตนั่นเองค่ะนอกจากการกระจายโดยตัวหุ้นแล้วเนี่ยการกระจายตลาดเช่นถือหุ้นต่างประเทศด้วยก็อาจจะเป็นสิ่งที่จำเป็นในยุคนี้ที่แม้แต่ประเทศก็เป็นความเสี่ยงที่เราเรียกว่า country risk นะคะ <laughs> อยู่ยากขึ้นทุกวันแล้วนะคะทุกคนแล้วก็เช่นเดียวกันนะคะการถือหุ้นแต่หุ้นก็เป็นเรื่องที่อันตรายแม้ว่าจะเป็นการลงทุนระยะยาวมากที่บอกว่าหุ้นมีความเสี่ยงน้อยถ้าถือเป็น10 ปีขึ้นไปเป็นต้นดังนั้นการถือทรัพย์สินอื่นเช่นพันธบัตรหรือว่าอสังหาริมทรัพย์ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ควรทำด้วยเช่นเดียวกันค่ะและสุดท้ายนะคะดร.นิเวศเนี่ยก็ยังได้ทิ้งท้ายไว้อีกว่า ตัวด็อกเตอร์เองเนื่องจากอายุที่มากขึ้น และการที่พอร์ตโตมากพอที่จะรองรับความต้องการทุกด้านทั้งของตนเองแล้วก็ทายาทถึงรุ่นหลานแล้ว ความต้องการที่จะสร้างผลตอบแทนเพิ่มขึ้นมากๆ ก็น้อยลงไปมาก ดังนั้นนะคะ เป้าหมายสำคัญก็คือ การพยายามรักษาสิ่งที่มีอยู่ที่ได้สร้างสมมานาน ด็อกเตอร์บอกว่าสิ่งที่ด็อกเตอร์เนี่ยจะพยายามทำในเวลานี้ก็คือไม่บุกนะคะในด้านของการลงทุนที่ไม่เข้าใจดี ซึ่งคิดว่านั่นแหละค่ะคือความเสี่ยงสูง คือพยายามลดความคาดหวังของผลตอบแทนที่จะได้รับในอนาคตด้วย ซึ่งดร.นิเวศน์เนี่ยคิดว่าเวลาทองหรือว่าทศวรรษทองของการลงทุนและของ VI นั้นน่ะมันจบลงมาอาจจะหลายปีแล้ว ตอนนี้สิ่งที่ตนเองคิดมากกว่าก็คือว่าจะสามารถเอาตัวรอดได้ยังไงในสถานการณ์ที่อาจจะเลวร้ายต่อไปอีกนานแสนนานนะคะ อย่างที่เคยเกิดขึ้นในหลายประเทศทั่วโลก ซึ่งก็ต้องติดตามสถานการณ์ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็คิดถึงสิ่งที่ต้องทำเพื่อที่จะเอาตัวรอดตลอดไปนั่นเองค่ะทุกคน และนี่ก็คือวิธีการเอาตัวรอดในตลาดหุ้นนะคะ แล้วก็คนที่สามารถเอาตัวรอดในตลาดหุ้นได้นะคะ ในความคิดของดร.นิเวศน์นั่นเองค่ะ ก็ถือว่าได้รับคำแนะนำที่ดีนะคะ ซึ่งสิ่งสำคัญที่ดร.จะให้ความสำคัญมากๆนั่นก็คือการมีความรู้ในเรื่องที่เราจะลงทุนนะคะ แล้วก็เรื่องการเขาเรียกว่าการจำกัดความเสี่ยงนะคะ การจำกัดความเสี่ยงนั่นเอง เพราะว่าดร.มองว่าการลงทุนในหุ้นนะคะ มันไม่ใช่การพนันที่เราจะลงทุนในระยะสั้น เหมือนที่ดร.ก็ย้ำมาตลอดนะคะ คือมันเป็นการลงทุนในระยะยาวที่เราจะต้องวางแผนให้ดีบางครั้งการกล้าเสี่ยงก็ต้องมาพร้อมสติด้วยนะคะ เพราะถ้ากล้ามากเกินไปนะคะ ก็สุดท้ายความกล้านั่นแหละที่มันจะย้อนมาทำร้ายเรานั่นเองค่ะ และนี่ก็คือ podcast ทั้งหมดของวันนี้นะคะ ทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะได้รับสาระแล้วก็ความรู้ หรือว่า podcast นี้มันน่าจะไปจุดประกายในเรื่องของการลงทุนของใครบางคนได้นะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะและก่อนจากกันวันนี้นะคะ ปอยก็มีเรื่องประชาสัมพันธ์อีกเช่นเคยนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องของเรานะคะ ตอนนี้ช่องของเรามีการเปิดบัญชีเพื่อให้เพื่อนๆที่สนใจเนี่ย สนับสนุนช่องของเราได้แล้ว โดยรายละเอียดต่างๆเนี่ยอยู่ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ แล้วก็ปอยก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่ โอนเงินเข้ามาสมทบนะคะ เพื่อใช้ในการสนับสนุนช่องของเราด้วย เงินที่ได้จะเป็นเงินที่เราใช้ในการพัฒนาช่องพัฒนาคอนเทนต์นะคะ แล้วก็เป็นค่าขนมเล็กๆน้อยๆของเด็กฝึกงานค่ะ <laughs> ยังไงก็ต้องขอขอบคุณสำหรับพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่โอนเข้ามาสนับสนุนแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็มีอยู่นะคะ ท่าน CEO บอกว่าก็มีอยู่นะคะ <laughs> ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนเพิ่มเติม ทางเราก็ยินดีมากๆเลยนะคะ ขอขอบคุณล่วงหน้ามาตรงนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะปอยก็คงต้องขอลาไปแล้วนะคะเราค่อยมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ช่วยเข้ามาดูเข้ามาคอมเมนต์นะคะ อยากจะบอกว่าทุกๆคอมเมนต์ทุกๆยอดวิวเนี่ยมันคือกำลังใจของคนทำคลิปมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะถ้าใครนะคะอยากจะให้กำลังใจและอยากจะให้ ปอยนะคะทำ podcast แบบนี้ออกมาเรื่อยๆ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วว่า คอมเมนต์คุยกันสักนิดนึงก็เป็นกำลังใจที่ดีมากๆแล้วค่ะทุกคนนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ปอยไปแล้วจริงๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะ